ที่คอนโดแห่งหนึ่ง ทุกเช้า หญิงสาววัยทำงานจะเจอกับชายสูงวัยที่อยู่ห้องข้างๆ เขาไม่เคยยิ้ม ไม่เคยทักทาย และมักปิดประตูเสียงดังเสมอ หญิงสาวเริ่มรำคาญใจ เธอคิดในใจว่าคนอะไร หยาบคาย ไร้มารยาท อยู่ร่วมสังคมยังไงนะ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจะออกจากห้อง เธอได้ยินเสียงลูกชายของชายชราคนนั้นพูดว่าพ่อครับ เดี๋ยวผมจะพาพ่อไปโรงพยาบาลให้นะ หมอบอกว่าโรคของพ่อเกี่ยวกับระบบประสาท พ่อเลยควบคุมมือไม่ค่อยได้ หญิงสาวหยุดนิ่ง เหมือนใจโดนกระแทก เสียงประตูที่เคยฟังแล้วรู้สึกไม่พอใจ วันนี้เธอกลับได้ยินมันอีกครั้ง แต่เธอรู้สึกต่างไป เพราะเมื่อใจเราเปลี่ยน เสียงเดิมๆก็อาจไม่ใช่เสียงรบกวน แต่กลายเป็นเสียงที่บอกให้เราวางใจลง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าในสังคมที่เร่งรีบ มารยาทที่สำคัญที่สุดคือการไม่รีบตัดสินใคร เพราะบางพฤติกรรมอาจมีเหตุผลที่เราไม่เคยได้ยิน แม้แต่นิดเดียว